สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับอาหารประเภท ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเกี๊ยวกรอบราดหน้าหมูสับค่ะ ส่วนผสมที่ใส่ในวันนี้ก็จะมีซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ ใครอยากใส่ผงชูรสก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เราจะผสม ทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันค่ะ วันนี้เราก็จะมีมะเขือเทศของเราเนี่ยใช้ลูกใหญ่ ลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่อีก1ลูกค่ะ ในปริมาณที่เท่ากันทั้งหมดเนี่ยก็เอามา หั่นเต๋าให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเพิ่มโปรตีนด้วยไข่ขาวชนิดหลอดใส่ลงไปด้วยค่ะ หรือใครไม่ อยากใส่ก็ได้นะคะ แต่สูตรเดิมๆของเขาเนี่ยจะใช้เนื้อค่ะ เนื้อวัว เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับแบบสมัยก่อนค่ะ แล้วก็ใช้เส้นใหญ่ แต่ของเราวันนี้ก็จะดัดแปลง เพราะว่าถ้าทุกคนจำได้เนี่ย ที่เราทำเกี๊ยวโบไปเมื่อ คลิปก่อนๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เราจะทำ เกี๊ยวกรอบจากเกี๊ยวที่เราทำรูปโบนั่นแหละค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำ เกี๊ยวรูปโบเนี่ยใส่กล่องเก็บเอาไว้นะคะ พอถึงวันนี้อยากจะกินเกี๊ยวกรอบ ก็เลยเอามาทอดเพิ่มเติมค่ะ ส่วนผสมทั้งหมด ก็มีแค่นี้ค่ะง่ายๆ เดี๋ยวเราอุ่นเกี๊ยวสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำน้ำ ราดหน้ากันค่ะ ราดหน้าหมูสับอันนี้จะเป็นลักษณะแบบน้ำไม่เยอะนะคะ น้ำราดก็จะขลุกขลิกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผัดหอมใหญ่ให้หอมนะคะ แล้วก็จะใส่หมูที่เราหมักเอาไว้ทั้งหมดลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้มีน้ำขลุกขลิกแล้วก็ทำให้สุกด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศทั้งหมดเลยค่ะ เราจะรอให้ทุกอย่าง สุกนุ่มดีนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยก็ปรุงรสเพิ่มค่ะ ของเราเนี่ยชิมดูแล้วก็ขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เป็นไข่ขาวนะคะ เป็นไข่ขาวหลอดค่ะ ชิมรสชาติดีแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพด ละลายน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะ เกี๊ยวกรอบที่เราทอดเอาไว้ก็กำลังกรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองจานด้วยผักกาดหอมกันค่ะ หรือใครจะมีผักอื่นก็ได้นะ แต่ต้องเป็นตระกูลพวกผักสลัดนะคะ วันนี้ก็จะทำทั้งหมด 2 จานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี๊ยวกรอบ ราดหน้าหมูสับของเราค่ะ ทำง่ายๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สำหรับการรับชมคลิป คงมีโอกาสที่จะได้ทำคลิปดีๆ เอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อาหารจานเดียวง่ายๆที่ทุกคนชอบ ประเภทราดหน้าวันนี้เปลี่ยนมาเป็นเกี๊ยวกรอบ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ